เคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ ซื้อที่ดินจ่ายครบ จดทะเบียนเรียบร้อยเลย แต่เอ๊ะ มารู้ทีหลังว่าคนขายให้เราเนี่ยอาจจะไม่มีสิทธิ์เต็มร้อยในตอนนั้น สิทธิ์ของเราจะเป็นยังไงต่อ นี่คือหัวใจสำคัญของหลักสุจริตตามปพพมาตรา 1299 วรรค2ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ จากเอกสารและคำพิพากษาที่น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ หลักการนี้สำคัญมาก ๆ นะคะ โดยเฉพาะกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่มีทะเบียน คือมันเป็นการคุ้มครองคนที่ซื้อมาแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวสุจริตจ่ายเงินไปแล้ว แล้วก็จดทะเบียนสิทธิ์เรียบร้อย แม้ว่าคนที่โอนให้เราตอนแรกเนี่ยสิทธิ์เขาอาจจะไม่สมบูรณ์ก็ตาม วันนี้เราก็จะมาดูกันค่ะว่าคำว่าสุจริตในกฎหมายนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างถึงจะเข้าข่ายได้รับความคุ้มครองค่ะ
เอาละครับ มาเริ่มแกะกันเลยคำว่าสุจริตที่ว่าเนี่ยครับ ที่เป็นว่ากุญแจสำคัญเลย มันหมายความว่ายังไงในทางกฎหมายแบบชัดๆ ครับ
ค่ะคำว่าสุจริตตามมาตรา 1299 วรรค2เนี่ยนะคะ คือหมายถึงการไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ถึงเหตุที่อาจจะทำให้คนโอนเนี่ยไม่มีสิทธิ์หรือมีสิทธิ์ไม่เต็มที่ในที่ดินนั้น คือวัดกันหนักขณะที่ไปจดทะเบียนรับโอนสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินเลยค่ะ
อ๋อ คือถ้าตอนไปจดทะเบียนเราไม่รู้เรื่องปัญหาอะไรเลย ก็ถือว่าสุจริต แม้ว่าความจริงมันจะมีปัญหาอยู่แล้วก็ตาม
ใช่ค่ะ หลักๆ คือดูตอนนั้น แต่ว่าการไม่รู้นี่ก็ต้องสมเหตุสมผลด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่สนใจอะไรเลย คือผู้ซื้อเองก็มีหน้าที่ต้องตรวจสอบตามสมควรเหมือนกัน อย่างน้อยๆ ก็ต้องดูโฉนด ดูชื่อในทะเบียนว่าเป็นของผู้ขายจริง ๆ หรือเปล่า อันนี้เป็นพื้นฐานเลยค่ะ
แล้วการตรวจสอบนี้ต้องลงลึกแค่ไหนครับ ดูแค่ชื่อในโฉนดพอไหม หรือว่าต้องแบบไปเดินดูที่ดินเลยว่ามีใครมาปลูกบ้านอยู่หรือเปล่า
โดยทั่วไปนะคะ การตรวจสอบชื่อในโฉนดในทะเบียนเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วค่ะ ไม่จำเป็นถึงขนาดต้องไปดูที่ดินว่ามีใครครอบครองอยู่ไหมเว้นแต่ว่ามันมีอะไรที่มันน่าสงสัยมากๆจริง ๆ เช่น ราคาซื้อขายมันถูกกว่าปกติแบบห้วมห้าบเลย อย่างนี้ศาลอาจจะมองว่า เอ๊ะทำไมไม่สงสัยทำไมไม่ตรวจสอบเพิ่ม ถ้าไม่ทำก็อาจจะไม่ถือว่าสุจริตได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือถ้ามีเหตุให้สงสัยแล้วไม่ตรวจเพิ่ม อันนี้ก็อาจจะไม่สุจริต แล้วถ้าเป็นกรณีคลาสสิกเลยครับ ที่เราซื้อที่ดิน สุจริตจ่ายครบ จดทะเบียนแล้ว ปรากฏว่ามีคนอื่นเขาครอบครองปรปักษ์ที่ดินผืนนั้นอยู่ก่อนแล้ว แต่เขายังไม่ได้ไปจดทะเบียนการได้มา แบบนี้แหละครับ ใครจะมีสิทธิ์ดีกว่ากัน
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็มีคำพิพากษาฎีกาตัดสินไว้ค่อนข้างชัดเจน คือถ้าเราเป็นผู้ซื้อภายนอกนะคะ ซื้อมาสุจริตเสียค่าตอบแทนแล้วก็จดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว สิทธิ์ของเราเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองดีกว่าสิทธิ์ของคนที่ครอบครองปรปักษ์แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนค่ะ
โอ้โห หมายความว่า คนที่ครอบครองมาเป็น 10 ปีจนได้สิทธิตามกฎหมายแล้วเนี่ย อาจจะเสียสิทธินั้นไปเลยแหละครับ เพียงเพราะเราไปจดทะเบียนตัดหน้าโดยที่เราก็ไม่รู้เรื่องมาก่อน
ใช่ค่ะ ฟังดูอาจจะเหมือนไม่ค่อยแฟร์กับคนครอบครองปรปักษ์นะคะ แต่กฎหมายเนี่ยเขาให้น้ำหนักกับระบบทะเบียนมากๆเลยค่ะ เพื่อให้เกิดความแน่นอนมั่นคงในการทำธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์ คือต้องการให้คนเชื่อมั่นในข้อมูลทางทะเบียนเป็นหลักอะนะคะ
เข้าใจเลยครับ มันเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในระบบทะเบียนเป็นสำคัญ แล้วมีกรณีตัวอย่างอื่น ๆ อีกไหมครับ จากเอกสารที่ช่วยให้เห็นภาพเรื่องนี้ชัดขึ้น
มีค่ะ ที่เจอบ่อยๆ ก็จะเป็นเรื่องมรดกเนี่ยแหละค่ะ สมมุติว่าทายาทคนหนึ่งเขาไปจดทะเบียนรับมรดกที่ดินมาเป็นชื่อตัวเองเรียบร้อย แล้วก็เอามาขายต่อให้เรา แต่จริงๆ แล้วเนี่ยอาจจะมีทายาทคนอื่นที่มีสิทธิ์ในที่ดินนั้นด้วย หรือเขาครอบครองอยู่
ครับ
ถ้าเราเป็นคนซื้อที่ซื้อมาโดยสุจริต คือไม่รู้เลยว่าเขามีปัญหาเรื่องมรดกกันภายใน จ่ายเงินครบถ้วน จดทะเบียนโอนแล้ว สิทธิ์ของเราก็จะได้รับความคุ้มครองตามมาตรา 1299 วรรค2นี้ละค่ะ แม้ว่าต่อมาศาลจะมีคำสั่งเพิกถอนการจดทะเบียนรับมรดกของทายาทคนนั้นก็ตาม สิทธิ์เราก็ยังอยู่ค่ะ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ แม้แต่คำสั่งศาลเพิกถอนก็ทำอะไรผู้ซื้อสุจริตที่จดทะเบียนไปแล้วไม่ได้ ถ้าองค์ประกอบครบ
ถูกต้องค่ะ ถ้าเราเป็นบุคคลภายนอก สุจริต เสียค่าตอบแทน จดทะเบียนแล้ว สิทธิ์เราจะมั่นคงกว่า มันก็สะท้อนหลักการเดิมค่ะ คือสร้างความน่าเชื่อถือให้ระบบทะเบียน
พอจะสรุปได้ไหมครับว่า เงื่อนไขสำคัญจริง ๆ ที่จะทำให้เราในฐานะผู้ซื้อได้รับความคุ้มครองตามมาตรา 1299 วรรค2เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
หลักๆ ก็มี 3 ข้อนะคะ ต้องครบเลย 1 คือต้องได้มาโดยสุจริต คือไม่รู้ถึงปัญหาเรื่องสิทธิ์ของผู้โอนณตอนจดทะเบียน 2 คือต้องเสียค่าตอบแทนไม่ใช่ได้มาเปล่าๆ และ 3 ต้องได้จดทะเบียนสิทธิ์โดยสุจริตแล้วค่ะ ถ้าครบทั้ง 3 อย่างนี้ สิทธิ์ของผู้ซื้อก็จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายค่ะ
ชัดเจนมากครับ เน้นที่ความสุจริตตอนจดทะเบียนกับการพึ่งพาระบบทะเบียนเป็นหลักเลย
ใช่ค่ะ หัวใจอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็มีข้อคิดทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะคะ อยากชวนให้ลองคิดตามกันดู ว่ากฎหมายเนี่ยเขาพยายามสร้างสมดุลยังไง ระหว่างการปกป้องคนที่ซื้อมาโดยสุจริต เชื่อมั่นในทะเบียน กับการคุ้มครองสิทธิที่แท้จริงของคนอื่น ที่อาจจะมีอยู่แต่ไม่ได้ปรากฏในทะเบียน การที่กฎหมายให้น้ำหนักแบบนี้ มันสะท้อนให้เห็นว่า ระบบการจดทะเบียนในการโอนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันสำคัญมากน้อยแค่ไหน แล้วมันส่งผลยังไง กับคนที่มีสิทธิ์อยู่แล้ว แต่ไม่ได้ไปดำเนินการทางทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ